เรื่องร้อยแปดพันเก้าเรามาสร้างสรรค์จนเป็นผลงานด้วยจอมยุทธเจ้าเก่า คือลุงขาวไขอาชีพ ลุงขาวไขอาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คนเราเนี่ยนะครับยิ่งอายุมากโรคร้ายก็ยิ่งมากไปตามอายุละครับ โดยเฉพาะโรคปวดโรคเมื่อยเนี่ยโอ้เป็นกันทุกคน ถ้าเป็นคนในเมืองก็หายาทาน แต่ถ้าเป็นคนบ้านนอกหรือว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ลูกประคบนะครับ ใช้ง่ายกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้ดี แถมยังไม่มีพิษตกค้างอีกด้วยนะครับ วันนี้ลุงขาวก็เลยชวนท่านอาจารย์ลัดดาวันจาดพันอินมาสอนพวกเราทำลูกประคบสมุนไพรกันล่ะครับ
สวัสดีค่ะ ลัดดาวัลย์ จาดพันอิน เป็น แพทย์แผนไทยประยุกต์ประจำกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำลูกประคบสมุนไพรไทยกันนะคะ
สำหรับวัสดุและอุปกรณ์ในการทำลูกประคบก็มีดังต่อไปนี้ล่ะครับ ไพล ขมิ้นชัน ตะไคร้บ้าน มะกรูด ใบมะขาม เกลือ การบูร พิมเสน ผ้าดิบ เชือกสำหรับมัด หม้อนึ่ง แล้วก็จานรองครับ ก่อนอื่นนี่นะครับ เราก็นำหัวไพล ขมิ้นชัน ตะไคร้บ้าน แล้วก็มะกรูด มาล้างทำความสะอาดซะก่อน แล้วก็นำมาสับหรือหั่นให้เป็นชิ้นตามขนาดที่ต้องการ ก่อนนำมาตำพอแหลก
คือพอหั่นแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทุบหรือว่าเราจะใช้ตำหรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือไม่เราก็จะไปตำในครกก็ได้นะคะ ให้เป็นพอแหลกอะค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะครับก็นำผลมะกรูดมาปลอกเอาแต่ผิวนะครับ แล้วก็นำใบมะขามเนี่ยมาผสมลงไป เสร็จแล้วก็ใส่เกลือ การบูรและพิมเสนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยนะครับ ก็นำผ้าดิบมาวางกลางออกครับ นำสมุนไพรเทลงตรงกลางผ้านะครับ จับมุมทั้งสี่มุมขึ้นมา แล้วก็รวบขึ้น ใช้มือตบลูกประคบให้มีลักษณะเป็นลูกกลมๆ แล้วก็ดึงผ้าให้แน่น
ก็ตบให้เป็นลูกประคบให้กลมๆนะคะ ที่เราต้องทำให้กลมและก็แน่น เพราะว่าเวลาเราประคบนะคะ จะได้ไม่แบนแล้วก็ไม่ติดกับผิวหนังนะคะ
จากนั้นนะครับก็นำเชือกมาผูกโดยให้ข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้น แล้วก็จับจีบผ้าม้วนทำเป็นที่จับโดยใช้เชือกข้างที่ยาวเนี่ยนะครับม้วนแล้วก็มัดให้แน่นครับ นำลูกประคบที่ได้เนี่ยไปใส่ในหม้อหนึ่งที่เราตั้งน้ำไว้เดือดแล้ว นึ่งประมาณ 15-20 นาที ก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วล่ะครับ
ลูกประคบที่เราจะต้องใช้กับผู้ที่ใช้บริการนี้นะคะ จะต้องมีข้อควรระวัง ก็คือเราจะไม่ใช้ในผู้ป่วยเบาหวานนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยจะไม่สามารถรับรู้ถึงความรู้สึกของความร้อนได้นะคะ จะทำให้เกิดอาการเบิร์นได้นะคะ หรือเป็นแผล คล้ายๆพุพองนะคะ แล้วก็เราจะสามารถใช้ลูกประคบนี้ได้ดีกับผู้ป่วย หรือว่าคนที่มีอาการคล้ายกับลักษณะอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ใช้นะคะ เราสามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ ไว้ได้จนกว่าเราจะนำออกมาใช้นะคะ แต่ในกรณีที่เรานำออกมาใช้แล้วนะคะ เราต้องผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับไปเก็บใหม่นะคะ ในช่องฟรีซนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกประคบนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เมื่อสีเปลี่ยนหรือว่าไม่มีสีเหลืองออกมาแล้วนะคะ แล้วก็กลิ่นเปลี่ยนนะคะ แสดงว่าลูกประคบเนี่ยเสื่อมคุณภาพแล้วนะคะ
คุณผู้ชมครับ บ้านเราเนี่ยนะครับก็มีทั้งสมุนไพรมีทั้งภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ รู้ต่อยอดรู้จักนำมาใช้ อย่างลูกประคบสมุนไพรเนี่ยนะครับแค่ทำส่งสปาส่งขายต่างประเทศนี่ก็โอ้ร่ำรวยรวยกันทั่วหน้าจริงๆลองไปทำกันดูนะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี่แหละครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลุงขาวต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ